ว้าว
ตุ๊กแกโตมาจน
ถึงตุ๊กแกกับ
ตุ๊ก
อ้าว
สไปเดอร์แมน
โอ๊ยแม่ ช่วยกันหน่อย สวัสดีค่ะ เย้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ร่องเขานครชุม นี่ที่อำเภอนครไทยโอ้
ทุกคนนู่นเห็นไหมหมู่บ้านต่างๆอ่ะ
ฮะ อ๋อหมู่บ้าน
เดี๋ยวเราจะไปกัน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันแถวนู้นนะโอ้มันเป็นร่องเขาจริงๆอะปะมันเป็นหุบเขาอะโอ
เราจะไปกัน อันนี้เราลงมาครึ่งเขาแล้วนะ
้ อ๋อแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ลงมามาอยู่ในร่องเอ้ยนี่ดอกอะไร
เมื่อกี้สูงกว่านี้อีก
อู้สวยอะ เนี่ย อากาศเย็นสบายเลย ร่องร่องเขานี่อยู่กลางเขาเลยนะ โอ้นี่ไง นี่มีป้ายนะคะร่องเขาแห่งนครชุม ฮะน้องพบบอกอะไรนะตุ๊กแกเหรอ ไหน เออนี่มันจิ้งจกอุ้ยแต่ลายเนาะเหมือนเนาะ
เขาเลียนแบบ
เออ
เขาเลียนแบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว อ๋อ อ้าวมันพลางตัวก็ดูแล้วไม่ใช่ตุ๊กแกลูกจักกิม
เออ จิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กโต
ถึงตุ๊กแกกับ อ้าว โอ้ โหนี่ก็ได้อีกวิวหนึ่ง เย้ ไหน วัว อยู่ข้างหลังเรานี่เหรอ โอ้ยนั่นไงเป็นฝูงเลยวันนี้น้องภพมาทำอะไรครับ มาตกปลาเหรอ ตรงนู้นอ๋อแล้วน้องภพเลี้ยงวัวด้วยไหม ไปไปเลี้ยงวัวกันไป วันนี้น้องภพเป็นเด็กเลี้ยงวัวป่ะลูกอ๋อลงทางนี้ลงทางนี้ป่ะ โอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งเก่งค่อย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  พาเพื่อนๆมาดูวัวครับวันนี้น้องภพเป็นเด็กเลี้ยงวัวดูสิ น้องภพเลี้ยงวัวฝูงใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย มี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 วัวน้อยด้วยนะนั่นลูกวัวเห็นไหม หนูจะเข้าไปเหรอ น้องภพต้อนวัวไปแล้วนะโอ้ยวัวมันกำลังเดินไปทางนู้นแหละวันนี้นะเรามากางเต็นท์กันนี่นี่เต็นท์ของเรา พวกนี้ก็โบกด้วย <laughs> อ้าวไปไม่ได้ อ๋อเขากันวัวออกถูกแล้ว <laughs> จะลอกเข้าไปดูเลยเหรอ น้องภพวัวร้องไงครับ วัวร้องวัววัว โอ้ มองมอง <laughs> บาย เส้นทางวิบากของน้องภพ โอ้นี่ถึงเต็นท์เราแล้วครับ นี่นี่ทุกคนเคยเห็นอีแต๊กกันไหม โอ้เบิ้ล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 ใหญ่เลยเฮ้ยเนื้อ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  เอาจะเอาอย่างนี้เลยเหรอลูก เนื้อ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  โอ้หลังจากที่ไปไล่เคียงดาวเห็นมอไซค์วิบากอะครับหลังจากนั้นวิญญาณเข้าสิงเลย <laughs> เนื้อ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 วิบากจะช่วย โอ้โห ดูดูเบรกอี น้องภพไหลลงมาจากเขาเลย เมื่อกี้น้องภพไปเลี้ยงวัวมาใช่ไหมลูก นู่น นู่นวัวฝูงนู่นนู่น มันเลยน้องภพขี่จักรยานมันเลยครับ แฮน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  น้ำมันหมดแล้วเหรอ โอเคเติมน้ำมันไหม นี่ไงเติมใส่ให้คนขับเลย อ่ะ อ่ะเติมน้ำมันให้กับคนขับ <laughs> เอาเปิดฝาเติมให้น้องภพหน่อย ใส่ขึ้นเขานะครับ เขาบอกว่าแถวเนี้ยนะ มันมีต้นไม้วิเศษด้วยล่ะ ใช่ นี่เมื่อกี้น้องภพก็ขี่ มอไซค์จักรยานวิบาก <laughs> ตามหาต้นไม้วิเศษมาพักใหญ่แล้วยังไม่เจอเลยเนี่ย เราก็อยากจะรู้ว่าต้นไม้วิเศษมันเป็นยังไง ไหน มันจะมีอะไรวิเศษเหรอ นี่น้องภพครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาต้นไม้วิเศษกันในเนี้ย ตรงนู้นอ่ะมันมีเขาที่ชื่อว่าเขาโปกโล้นด้วยนะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูซิ อุ้ยหรือว่าของต้นไม้วิเศษมันจะอยู่บนยอดเขาเลยหรือเปล่า โอ้นี่ไง มันชื่อว่าเขาโปกโล้นนะนะ เสียงอะไรอ่ะ <laughs> โหนึกว่าป๊าป๊าเหยียบอึ่งอ่างเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ดังออดเลยอ่ะ ไปไปหาต้นไม้วิเศษกัน เราก็ไม่รู้สัญลักษณ์ความวิเศษมันเป็นยังไง ก็ต้องหากันต่อไป หาต้นไม้วิเศษกัน เฮิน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 กำลังจะออกตัวนะครับ กำลังถอยเตรียมสะสมพลังงาน โอ้ โห น้องภพพร้อมอย่างมาเลย โว้ โอ้โห มันพยาค่ะ เห็นไหมโอ้โห สุดยอดเลย เราไปหาต้นไม้วิเศษกันไม่เจอสักทีเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวเรากินข้าวเหนียวกินนมอะไรกันก่อนนะลูกเนาะ น้องภพเมื่อกี้น้องภพเห็นอะไรตรงไหนนะ ไหนอ่ะภพเห็นอะไรเหรอ อันนู้นไหนไหนตรงไหน ต้นไม้ข้างหน้าเต็นท์เราใช่ไหม นี่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเราจะไปดูกันไหมลูก
Okay.
น้องภพกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมลูก หนูจะขี่จักรยานไปดูใช่ไหมโอเคโอเค หนูเดินมาดูก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไหนลูกต้นไหน เอ๊ะ ไหนตรงไหนเอ่ยที่น้องภพเห็นแววๆเมื่อกี้เนี่ย พบเห็นอะไรครับ ตรงนู้นเหรอ ไหนอะลูก ตรงนี้เหรอ อาจจะเป็นต้นนี้อ๋ออาจจะเป็นต้นคริสต์มาสก็ได้เหรอ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นต้นไม้วิเศษจริงๆเมื่อกี้ชี้มาจากหน้าเต็นท์น่ะตรงไหนตรงไหนลูกชี้มาจากทางหน้าเต็นท์น่ะลูก ไหนชี้ไปตรงไหน โอ้โหบนยอดไม้นู่นเลยลูกโอ้ มันมีอะไรพิเศษอ่ะ ไหนไหน ฮะ เห็นเห็นแล้วเหรอ วิน้องภพพุ่งมาแล้วว่ะไหนอะ แหงนมองด้วยอุ้ยเดี๋ยว แม่ก็เห็นอะไรอะไรแวบๆฮะ ไหน เอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้มันแปลกๆนะลูก เหรอ มันเหมือนขนมเลยเหรอเฮ้ย โอ้ยจริงๆด้วยป๊าป๊ามันคือขนมเต็มต้นเลยอะ มันคือขนมเต็มต้นจริงๆด้วยน้องภพ โหนี่เราไปหาไกลถึงภูเขาลูกนู้นลูกนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยสรุปว่ามันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยหน้าเต็นท์เราเนี่ย เฮ้ยน่าจะใช่ต้นนี้แล้วนะ เฮ้ยน้องภพอยากกินไหมอะอยากกินไหมครับพี่ธัญญา โอ้มันสูงเกินไปหรอ โอ้สูงจริงด้วยไหนไหนพี่ธัญญาลองลองเอื้อมสิลูก โอ้ยอีกนิดเดียวไม่ถึงนะลูกโอ้โหนี่ไงนี่ไงเห็นชัดเจนเลยมันเป็นขนมจริงๆเอาป๊าป๊าลองดิ โอ้โห กระโดดยังไม่ถึงอ่ะโอ้ยทำไงดีทีเนี้ย สูงมากเลยเนี่ย น้องภพอยากได้ขนมไหมลูก เนี่ยเต็มต้นเลยอะน้องภพดูสิ แม่ก็อยากกินเหมือนกันเนี่ย หนูจะกินคนเดียวแต่ตอนนี้เรายังเอามันลงมาไม่ได้เลยนี่ลูกจะกินยังไงดีเอ้าทำไงดีอะ เออแม่รู้แล้วนี่ไงน้องภพใส่เสื้อ เนี่ยใส่เสื้ออันนี้มาพอดีเลยแม่ก็เลยนึกออกเลยว่า เราจะต้องเรียกสไปเดอร์แมนมาช่วยแล้วล่ะ เออเพราะว่าสไปเดอร์แมนมีใยไงยิงสูงแค่ไหนก็ได้ เรียกสไปเดอร์แมนมาช่วยไหม เรียกสไปเดอร์แมนมาช่วยไหม
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
น้องภพครับสไปเดอร์แมนมาหรือยังอะลูกเอ๊ะหรือมันเป็นน้องภพเองนะใส่เสื้อสไปแมนพอดีเลยฮะ ไม่ใช่ ไหน เฮ้ย เฮ้ยสไปเดอร์แมนออกมาจากเต็นท์น่ะเขาได้ยินเสียงเราหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยแล้วสไปเดอร์แมนทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ล่ะ <laughs> นี่ดูเห็นไหมน้องภพชี้แล้วโอ้คุณสไปเดอร์แมนช่วยช่วยหน่อยหน่อยชี้ไปทางนู้น ต้นต้นน้องภพบอกต้นต้น ต้นไม้วิเศษ เออไป เออเอารถจักรยานนำไปเลย อื้อหือซุ่มซ่ามจังสไปแมน จะจะไหวไหม จะรอดไหมเนี่ยแล้วจะช่วยเราได้ไหมเนี่ย อะไรเหรอ กับระเบิด ขี้หมาแม้ว่ามีคนเหยียบไปแล้วรอบนึงแล้วเนี่ยน้องภพ ตรงนู้นน่ะ โอ้โหมันสูงมากเลยล่ะคุณสไปแมน แมน ช่วยกันหน่อย <laughs> สไปแมนตัวน้อยกับสไปแมนตัวใหญ่สไปแมนช่วยเอาขนมลงมาจากต้นไม้หน่อยได้ไหมก่อนที่มันจะหายไปเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเวลาหรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะปิ้งหายไปอีกอะ
ว้าว
เฮ้ยได้มาแล้วลูกโอ้ เฮ้ยได้มาแล้วหนึ่งพวงวิสุดยอดเลยโอ้ยังเหลืออีกหลายพวงเลยอะคุณสไปแมนเอาให้หมดต้นเลยได้ไหมอะ จะไม่เผื่อให้ใครกินเลยเราจะกินคนเดียว โอ้โหโอ้โห อุ้ยสไปแมนโหแม่นมากอะโอ้ โอ้โหยังมีอีกเหรอยังเหลืออีกจะเอาอีกเหรอลูกเอาแค่นี้ก็พอละมั้งแบ่งคนอื่นบ้างไหมอ๋อน้องภพแบ่งไหมหรือหนูภพจะกินคนเดียวเลยอะ อุ้ยสสไปแมนสไปแมนเอาขนมน้องภพไปไหนเมื่อกี้เนี่ยหายไปไหนลูก อ้าวแล้วสไปแมนมาช่วยเรานะไม่ได้มาขโมยขนมเรานะ
ฉันอยากกินบ้างอะ
<laughs> อยากกินเหรอ เดี๋ยวเอาให้หมดต้นก่อนแล้วไปแบ่งกันถ้าเกิดมีแค่นี้แบ่งกันไม่อิ่มเออมีอีกมีอีก โอ้ยโอ้โหมีมีกิ่งไม้ที่ติดมาด้วยอ่ะกิ่งไม้ติดมาด้วยเลยเมื่อกี้เอาเอาไปไปเก็บเก็บอืม เอ้ยโอ้โห หมดต้นแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยเราได้เต็มเลยโอ้โหพี่ธัญญาเป็นกองเลยอ่ะ <laughs> มีขนมกินแล้ววันนี้ มีขนมกินแล้วนะวันนี้เย้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไปแมนสไปแมนขโมยขนมเราไปแล้วอะลูก อืมอืมไปไหนแล้ว ไปแอบตรงนู้น <laughs> แอบแบบมองไม่เห็นอะ หืม อาจจะขโมยถนนทำไมสไปแมนไม่ขโมยนะ โอ้โหเต็มคางเลยนี่โอ้โหคางทูมเหรอสไปแมนเป็นคางทูมเหรอ
โดนต่อย
โอ้โหคางทูมเฮ้ยเฮ้ยนี่มันกลมๆนี่มันก้อนขนมเรานี่นะ เราไปแบ่งกันกินเถอะนะเออเราแบ่งให้อยู่แล้วเราไม่กินคนเดียวหมดหรอกใช่ไหมเออน้องภพบอกเดี๋ยวเราแบ่งให้เย้ กับระเบิดเยอะนะตอนเนี้ย <laughs> ขี้หมา เหยียบไปหนึ่งแล้ว <laughs> เหยียบไปหนึ่งคอกองแล้วใช่ไหม ว้าวน้องภพครับเชื่อหรือยังว่าที่นี่มีต้นไม้วิเศษอ่ะ เชื่อแล้วได้เยอะมากอ้าว ป๊าป๊า ไปไหนมาเนี่ยโอ้โหบูดปาดบูดปาด นี่ อ้าวก็เมื่อกี้ไงสเออสไปเดอร์แมนมาช่วยไงเล่าโอ้ไม่ไม่เคยเจอเลย โอ้ กลับไปแล้ว เออแบ่งให้ป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าไม่ได้ช่วยเลยเลยนี่นะเมื่อกี้แอบหนีไปอึมาเนี่ย <laughs>